สวัสดีครับทุกทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ แล้วก็พอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า ก็ได้มาเล่าเรื่องสนุกสนานให้ฟังกันไป หลาย episode แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตในป่าของสัตว์ป่า คือเจ้าแมวนะครับ เป็นยังไง ชื่อตอนว่า ทองหล่อ ยอดทรหด ก็เรื่องมันเป็นว่าที่วัดแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะท่านเลี้ยงแมวไว้มากกว่าสามสิบตัวนะครับ บางขณะมีถึงหกสิบกว่าตัวเชียว แต่ที่เห็นกันเพ่นพ่านอยู่เป็นประจำก็มีสามสิบกว่าตัวนะครับ แมวพวกนี้ไม่ใช่แมวป่า และก็ไม่ใช่แมวบ้าน แต่เป็นแมว แมวบ้านที่เกิดและเติบโตในป่า ตัวมันจะใหญ่มากเลย ใหญ่ เกือบจะเท่าแมวป่าจริงๆนะครับ แล้วก็มีความดุร้ายหวงถิ่น ในหมู่ของเขานะครับ เขาก็จะมีการคัดเลือก ผู้เป็นหัวหน้า ซึ่งเจ้าทองหล่อนี้ แมวสีน้ำตาลนะครับ เป็นแมวที่ตัวใหญ่ เลยได้เป็นจ่าฝูง เพราะมันชนะทุกตัว มันมีแมวอีกตัวหนึ่ง สีดำ ตัวใหญ่กว่าเจ้าทองทองหล่อนิดหนึ่ง พระอาจารย์ท่านตั้งชื่อว่าไอ้ทองเหม็น สองตัวนี้มันสู้กันเรื่อย เพราะว่าเจ้าทองเหม็นรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่ก็อยากจะเป็นจ่าฝูง ก็เจอทีไรก็แมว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  เข้าห้ำหั่นกัน ก็แพ้เจ้าทองหล่อทุกครั้งไป แต่ก็เจอหน้าไม่ได้ จะต้องมีเรื่องทุกที นะครับ วันหนึ่งในขณะที่เขาต่อสู้กันแล้ว ทองหล่อชนะ เจ้าทองเหม็นเขาหลบไปนะครับ เจ้าทองหล่อก็เดินสำรวจวัดไป คือแมวที่เขาเป็น หัวหน้าแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกับลูกน้อง แต่เขาจะคอยตัดสิน เวลาลูกน้องแย่งของกินกันทะเลาะกันหรือว่า ทำอะไรที่ ท่านเจ้าอาวาสไม่ชอบว่า มาแถวนี้ทำไมไม่ให้มา เจ้านี่ก็จะทำหน้าที่ของเขาไปด้วย คือไล่ให้ นะครับ แล้วมันก็มีฝูงแมวบ้านบุกขึ้นมา แมวบ้านที่จะมาอยู่ป่านั่นแหละ มันรวบรวมกันมาได้สิบกว่าตัว มันก็เดินขึ้นมาเลย อาดอาดขึ้นมาเลย เราก็มองเห็นแต่ไกลเลย เพราะว่าเป็นพื้นโล่ง บุกขึ้นมาก็ส่งเสียงกันเจี้ยวจ้าวนะครับ เอาแมวมันไม่ส่งเสียงเจี้ยวจ้าวนะครับ มันส่งเสียงแมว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 อะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นมากัน แล้วก็เจ้าทองหล่อก็ส่งเสียงเช่นกัน เรียกพรรคพวกมา พรรคพวกเรามากกว่านี่ มีเป็นสามสิบกว่าตัว อันนั้นสิบกว่าตัวมากลัวอะไร ว่าแล้วก็ลุยเลย จ่าฝูงทั้งสองก็สู้กัน ตบตีกันน่าดูเลยนะครับ เสียงเป็นที่ น่าสนุกสนานหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันรบกวนสมาธิ การสู้กันครั้งนั้นแมวบ้านแพ้หนีกลับไป แต่เจ้าทองทองหล่อได้รับบาดเจ็บ ตามันถูกเล็บแมวข่วนเข้า มันก็ รู้สึกรำคาญนะครับมันก็จะเลียมือมันแล้วก็เอามาป้ายตาเลียมือมันก็มาป้ายตาอยู่เนี้ยอยู่ตั้งสองวันสามวัน แล้วมันก็หยุดไป ว่าไม่ต้องเลียมาป้ายตาแล้วแต่ปร ปรากฏว่า ตานั้นบอด มันตาบอดหนึ่งข้าง แต่มันก็ยังคงเป็นใหญ่อยู่ในวัดนะครับเจ้าทองเหม็นได้โอกาสก็เข้ามาท้าท้าประลองอีกเช่นกัน แต่ก็สู้ไม่ได้ขณะมันมีตาเดียวนะก็สู้มันไม่ได้เจ้าทองหล่อเก่ง ก็อยู่ไปอยู่ไป ประมาณได้สักสองเดือนได้ ไอ้แมวนี้มันบุกเข้ามาใหม่ มันจะมายึดถิ่นใหม่ เพราะว่า ปีนเขาลงไปต่ำกว่าวัดนี้ลงไปนะครับมันเริ่มมี ชาวบ้านเลี้ยงหมานะครับออกลูกหมาเป็นคลอกๆลูกหมาก็เริ่มยึดพื้นที่ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็แมวแมวเจ้าถิ่นยึดอยู่แมวพวกนี้ก็เลยไม่มีไม่มีถิ่นจะยึด เขาก็อยู่ไม่ได้ นะครับก็พยายามขึ้นมายึดพื้นที่ป่า ของวัดนี้ไป ก็ขึ้นมาสู้กันอีก มันออกมาอีหลอบเดิมคือสู้ไม่ได้หนีไปซะ แต่เจ้าทองหล่อบาดเจ็บอีกแล้ว ก็ตาเหมือนเดิม แต่คราวนี้คนละข้าง กลายเป็นบอดสองข้าง มันบอดสนิททั้งสองข้างไม่เห็นเลย มันก็พยายามเดินตกเขาตกท่ามันก็ตกมาแล้ว เดินเดินตกหน้าผา กิ้งจุดๆมันก็พยายามทรงตัวกลับขึ้นมา แล้วก็ ประสาทประสาทการดมกลิ่นมันดีนะครับมันจำทางเดินของมันได้ หลังจากที่มันตาบอดสนิทสองข้างเนี่ยมันก็ทำสิ่งหนึ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือการเดินทั่วทั้งวัดแล้วก็ปล่อยฉี่ มันก็เดินไปปล่อยฉี่ทั้งวัดเลยแมวตัวผู้เวลาปล่อยฉี่นะครับเขาจะยกตูดขึ้นไม่ไม่เหมือนหมานะหมาจะยกขาขึ้นข้างมันก็ฉี่ แมวเนี่ยมันจะยกตูด แอนตูดนะครับแล้วมันสามารถ ขยับ อวัยวะของมันนะให้ที่ให้มันชี้ไปข้างหลังได้แล้วก็พ่นออกมาปุ๊บนิดนึงก็พอแล้วมันก็ไปพ่นใหม่ไปเรื่อย เพื่อจะจำกลิ่นของตัวเอง เจ้าทองเหม็นมันก็เห็นนะครับมันก็ไปพ่นทับทุกครั้งเหมือนกัน ทับกันไปทับกันมาแล้วก็ มาเผชิญหน้ากันไอการเผชิญหน้าของมันนี่นะครับต้องยอมรับว่าเจ้าทองเหม็นนี่เป็นสุภาพบุรุษมาก คือมันรู้ว่าเจ้าทองหล่อตาบอดสนิทมันไม่เคยเข้าไปรังแกไม่เคยเข้าไป โจมตีเหมือนเมื่อก่อนเลยมันจะอยู่เฉยๆรอให้ทองหล่อเข้าใกล้ ถ้าทองหล่อเข้าใกล้แล้วก็มันจะส่งเสียงบอกให้รู้ว่ามันอยู่ที่นี่นะ ไอ้ทองหล่อเนี่ยไม่ยอมเสียตำแหน่งจ่าฝูงนะครับมันสู้ สู้ทั้งทั้งที่บอดนี่แหละ ก็ในที่สุดก็สู้ทองทองเหม็นไม่ได้ทองเหม็นชนะได้เป็น เจ้าป่าได้เป็นเจ้าวัดเจ้าถิ่นนะครับ ส่วนในทองหล่อเนี่ยมันแพ้แล้วสู้ไม่ได้แล้วแต่มันก็ไม่ยอมเสียตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ มันก็คือ มันทำตัวเองว่ามันเป็นที่หนึ่งอยู่ ก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเจ้าทองเหม็นนะครับโดยการดมกลิ่นนี่แหละส่วนแมวตัวอื่นๆทั้งหลาย อีกสามสิบกว่าตัวเนี่ยเขาก็รู้ทีอยู่ว่าถึงแม้จะไปสู้กับทองหล่อก็สู้ไม่ได้หรอกมันตัวใหญ่กว่าเยอะ ก็ยอมยอมแพ้มันทั้งสองตัวนั่นแหละ ทองหล่อก็เดินสำรวจวัด แล้วก็บางครั้งก็เดินหายไปเป็นวัน สองวันมั่งสามวันมั่งถึงจะกลับมาวัดทีหนึ่งนะครับ มันก็ไป ข้างนอก แต่ปรากฏว่า มันเหมือนกับอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น คือมันไปหากินสัตว์ป่านะครับสิ่งที่มันกินบ่อยมากๆนี่นะครับคืองู งูตัวเล็กนะครับงู กบเขียดปาด แล้วก็กิ้งกือ แล้วก็ บางครั้งนะครับก็แมงป่องช้าง มันจะมาตบจนตายก่อนแล้วค่อยเอามากินนะครับ หนูเหนือนี่ไม่มีนะครับเพราะมัน มัน อยู่ไม่ได้หนูเนี่ย แต่มีตัวตุ่นอยู่ได้มันก็ไปขุดตัวตุ่นมากินเหมือนกัน ทีนี้ มาวันหนึ่งนะครับประมาณเดือน ตุลาประมาณเดือนตุลานะครับ ก็มีโยมเข้ามาหาท่านเจ้าอาวาสนะครับขับรถสเปะสปะขึ้นมาคือ ไม่ได้มีจุดหมายที่นี่แน่นอนคือมาเที่ยวแล้วก็ขับรถไปเรื่อย พอมาเห็นสภาพวัด พระเจ้าอาวาสแล้วเกิดศรัทธานะครับก็แจ้งว่าอยากจะมาถวายพระป่า โอ้ท่านเจ้าอาวาสดีใจนัก เพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาทุกๆปีนั่นแหละครับ วัดนี้มีอายุอยู่ขณะนั้นคือหกขวบนะครับตั้งแต่เป็นวัด เดิมเป็นสำนักสงฆ์นะครับมีกุฏิหนึ่ง มีศาลาหนึ่งนะครับแล้วก็มี ลานอเนกประสงค์อีกหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พอผ่านไปหกปีก็มีกุฏิข้างบนอีกหนึ่งมีสถูปนะครับเรียกว่าเจดีย์รักแท้อีกหนึ่ง แล้วก็พอผมมาก็ได้กุฏิเพิ่มอีกหนึ่ง เป็นวัด เงียบๆนะครับ คนเขาศรัทธาเขาก็จะ เป็นเจ้าภาพถวายพระป่า พระอาจารย์ก็ดีใจเพราะว่าแค่กฐินต่อปีเนี่ยสี่หมื่นบาทยังไม่ได้เลย มีอยู่เพียงปีเดียวเองปีที่ห้าที่ท่านจัดกฐินแล้วได้ถึงสามแสน ดีใจไปตลอดปีนะครับ นี่ คนกรุงเทพมาด้วย แล้วจะมาถวายผ้าป่ายิ่งยินดีใหญ่เลยก็นัดวันกันนะครับ แต่ประเด็นไม่ใช่เรื่องถวายผ้าป่าครับ ประเด็นมันเป็นตรงว่าเขามารถตู้ ขึ้นมาถึงบนภูเขาแล้วกำลังจะกลับ ก็กลับรถแล้วก็ขับลงไป ไอ้ตอนขับลงไปเนี่ย มันทับไอ้ทองหล่อ ไอ้ทองหล่อมันก็ดันไปนอนอยู่ใต้ใต้รถนะครับ ตอนรถถอยอ่ะไม่โดนแต่พอรถกลับมาเดินหน้าไปแล้วก็ทับปักก็ไปเลย มันไม่ร้องมันเอ๊ะคำเดียวนะเบาๆแล้วก็เงียบไป วิ่งไปได้สัก สี่ห้า เมตรแล้วก็นอนหมอบนิ่งอยู่ คนขับรถไม่รู้แต่คนที่นั่งมาด้วยรู้สึกคนที่นั่งมาด้วยก็บอกคนขับรถว่า หยุดก่อนสิดูที่มีอะไรทับอะไรหรือเปล่า คนขับรถบอกไม่มีอะไรหรอกครับก้อนหิน คนมาด้วยบอกดูหน่อยนะเขาก็ลงมาดูรอบรถรถสี่ล้อมันก็ไม่มีอ่ะเพราะว่าเจ้าทองหล่อมันวิ่งออกไปแล้ว เขาก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป ทีนี้โยมที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยตาละตาแดงตาอุ้ยตาโสภาเนี่ยเขาก็รีบมาบอกเลยบอกว่า บอกผมนะไม่ได้บอกเจ้าอาวาสว่าเจ้าทองหล่อมันถูกรถทับ ผมก็บอกเอาเอามอเตอร์ไซค์ตามตามไปเลยไปตามเขามาว่าโยมช่วยพาแมวไปหาหมอ ตาละตาอุ้ยตาแดงนี่แหละเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจะรีบไป แต่ลงไป ลงจากเขาไปแล้วเนี่ยแทนที่จะไปเคาะ รถตู้ให้มารับ เปล่าดันไปเคาะบ้านโยมคนหนึ่งนะครับโยมซึ่งเป็น คนที่มาต่อต่ออายุกับผมเนี่ย โยมท่านนั้นก็ เอาละท่านก็ใจดีขับรถขึ้นมาเลย Fortuner ใหม่ก็ขึ้นมาหานะครับก็มาดูไอ้ทองหล่อไอ้ทองหล่อมันนอนอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยกระดูกซี่โครงไม่ใช่กระดูกสะโพกมันนะครับเคลื่อนหรือหักหรือหลุดอะไรสักอย่างมันเดินไม่ได้ แล้วมันก็พยายามอย่างยิ่งที่จะลุกขึ้นเดินได้ด้วยชาติทรหดของมัน เพราะว่าขณะนี้มันตาบอดสองข้าง มันจำเป็นมันก็พยายามลุกเดิน มันเดินไปก็เดินแล้วก็หยุดไม่สามารถเดินต่อได้ มันยังใหม่อยู่นะครับ มันเป็นอยู่อย่างนี้หลายวันก่อนที่มันจะเดินกระเพกนะครับแต่ในหลายวันเนี่ยเราตกลงกันว่า คือพระหนึ่งรูปคือผมเนี่ยตกลงกับโยมทั้งหลายว่าเราจะไม่บอกเจ้าอาวาสละเพราะบอกไปก็ ทำให้ท่านเสียอารมณ์กับ คือท่านจะมีความรู้สึกว่า มีคนจะมาถวายเงินกับวัดเราก็จะมาขัดลาภท่านถ้าเปล่าๆอยู่เรื่อยเลยประมาณนี้นะครับคือท่านมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ช่วยหน่อยเถอะโยม เอาไปเลี้ยงสักพักหนึ่ง ถ้ามันตายก็ถือว่ามันมีบุญแค่นี้ถ้ามันอยู่ ก็ถือว่ามันเป็นโชคของมันแล้วก็เป็นการต่อดวงชะตาของเราด้วยนะโยม โยมวันวิสาที่ถึงคาดนะครับ เล่าแล้วใน episode ไหนก็ไม่รู้ถ้ายังไม่เล่าก็จะทำเป็น episode ใหม่เล่าเรื่องนี้ต่างหากนะครับ แล้วทีนี้โยมเขาก็เอาเจ้าทองหล่อไปอยู่ด้วย ประมาณสองอาทิตย์ โยมก็ นำนำมาคืนนะครับ นำเจ้าทองหล่อมาคืน แต่ก่อนจะนำมาคืนนะเจ้าทองหล่อมันมาปรากฏกายอยู่ในวัดแล้ว แล้วก็พอตอนสายๆหน่อยก็หายไปอยู่สองวันผมเห็นนะครับ พออาทิตย์ถัดมาโยมวันวิสาก็พาเจ้าทองหล่อมาส่งคืน ก็เล่าให้ฟังว่า เจ้าทองหล่อเนี่ย มันเดินได้แล้วถึงแม้จะเดินกระเพกโยมก็ไม่ได้พาไปหาหมอที่ไหนหรอกเขาตั้งน้ำตั้งอาหารไว้ตรงปากมันเนี่ย คือ มันแทบไม่ต้องไม่ต้องชะโงกหัวกินด้วยซ้ำไป มันสามารถกินได้ และ โยมเล่าให้ฟังว่าพอมันกินอิ่มแล้วนอนแล้วอยู่สามวันพอวันที่สี่มันก็เริ่มเดิน เดินเข้าไปในสวนผักแปลงผักของโยมเขาแล้วก็หายไป กลับมาอีกทีพรุ่งนี้เช้า มา ที่เดิมเป๊ะกินข้าว พอกินข้าวเสร็จสักพักก็หายไปเป็นอยู่อย่างนี้หลายวัน โยมเขานึกว่ามันกินกินไม่ได้ คงจะอดตายที่ไหนได้มันกินได้ พอกินได้ก็เห็นหายไปก็นึกว่ามันตาบอดคงหลงทางหรือโดนหมาโดนแมวโดนไก่โดนสัตว์อื่น จัดการซะแล้ว เปล่ามันก็กลับมาได้ ก็เลยคิดว่ามันปลอดภัยแล้วเอามาคืนที่วัด เจ้าอาวาสเห็นก็บอกว่าอ้าว กำลังเรากำลังฉันฉันเพลอยู่ เจ้าทองหล่อก็เดินเข้ามา เจ้าอาวาสว่าอ้าวทองหล่อหายไปเส้นนานเลยนะเองไปไหนมาเนี่ย แล้วดูซิกระเพกกระเพกไปสู้กับใครเข้ามาล่ะท่านพูดอย่างนี้ไม่มีใครตอบท่านนะครับทุกคนเงียบหมด ทุกคนเงียบหมดเลยทองหล่อเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเดิมคือเดินฉี่ไปทั่วประกาศอาณาเขต เจ้าทองเหม็นรู้ตัวรู้ทันนะครับเขาไม่อยู่ที่ระดับพื้นแล้วเขาโดดขึ้นไปอยู่บนธรรมาสน์อยู่สูงสูง อยู่เป็นที่ของเขาเลยอยู่สูงที่สุดก็คือธรรมาสน์สูงกว่านั้นก็คือ พระพุทธรูปแล้ว เจ้าทองหล่อก็หายไป ไปมาไปมาอยู่อย่างนี้นะครับ ได้เดือนสองเดือนเห็นจะได้ โยมเขาก็มาถวายผ้าป่านะครับ พอถวายผ้าป่าเสร็จขากลับก็อีก มันเป็นเวรเป็นกรรมแท้ๆเลยที่มันจะเป็นอย่างนี้ คราวนี้ทับสะโพกอีกข้างหนึ่ง ปั้ง ไอ้บอดเอ๋ยบัดนี้เจ้าก็เลยกลายเป็นแมวพิการขาเดินไม่ได้ทั้งสองข้าง ลำบากอีกละ โยมทั้งหลายนะครับ โยมผู้ชายนะเขาก็ลากทองหล่อมาใส่ไว้ในถังขยะนะครับถังที่เป็นเอาปี๊บมาผ่าครึ่งเนี่ยใส่ในถังขยะหิ้วไปในดงหญ้าแล้วก็โยนมันทิ้งในดงหญ้านั้นน่ะโดยคาดว่ามันคงต้องตายเพราะคราวนี้มันมีเลือดออกจากปากมาด้วย แต่ว่าไอ้ ไอ้ป่าที่เขามาโยนอยู่ข้างๆนะมันคือข้างกุฏิของอาตมาของผมเอง ผมก็บอกว่าเอามาโยนไว้ตรงนี้ได้ยังไงถ้ามันตายมันไม่ใช่เหม็นอยู่ที่ผมเลย โยมเขาก็เลยบอกว่าเออจริงด้วยแต่มันไม่ตาย พระอาจารย์ไม่ต้องกลัวมันไม่ตายก็มันยังลุกขึ้นอยู่เลย เขาปลอบใจนะเพราะว่า ทิ้งมันไปข้างกุฏิผมมันเป็นเหวอยู่ ไม่มีใครอยากลงเหวไปเก็บของหรอก ก็เลยต้องปล่อยเจ้าทองหล่ออยู่ที่นั่นนะครับ มันร้องอยู่กลางคืนนะครับมันร้องอยู่หนึ่งคืน คืนถัดมาเงียบกริบไม่มีเสียง ผมเอาไฟฉายส่องก็ไม่เห็น ปกติ ตามันจะสะท้อนออกมาให้เห็นนะครับอันนี้ก็ไม่มี ก็แปลกใจว่ามันอาจจะตายไปแล้วหรือหายไปแล้ว ก็ไม่ยอมละผมก็ไม่ยอมละ ก็ให้โยมทั้งหลายนะช่วยกันหา โยมก็ ถางเลยถือโอกาสถางหญ้าบริเวณนั้นก็ไม่เห็นเจ้าทองหล่อหายไปเลย ปรากฏว่าโยมวันวิสาก็มาเล่าให้ฟังว่าที่เราว่าหายไปหายไปเนี่ย มันกลับไปที่บ้านโยมวันวิสาไปที่เดิมที่ตั้งอาหารนั่นแหละโยมก็เลยตั้งอาหารไว้ทุกวันให้แทน ก็ปรากฏพบว่าอาหารนั้นถูกกินถูกเพิ่มเพิ่ม ปริมาณกินไปก็คิดว่าจำเป็นคงเป็นเจ้าทองหล่อเนี่ยมากิน แต่ก็ไม่เห็นตัวนะ ไม่เห็นตัวที่บ้านโยมนะมีแต่เสียงเล่าว่าให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ไม่นานเจ้าทองหล่อก็กลับขึ้นมาวัดอีก มันก็ไปไปมามานี่แหละเจ้าอาวาสก็เงียบไป ไม่ไม่ถามอะไรแล้วเห็นเจ้าทองหล่อเดินมาคราวนี้กระเพกสองข้าง มันเดินกระเพกสองข้าง ข้างหนึ่งกระเพกข้างหนึ่งลากขานะครับ และบางทีคือมันนั่งเลยแล้วก็เดินไปสองขาลากลากตูดมันไปแทน เป็นที่น่าเวทนานัก และ เจ้าแมวใหญ่อีกตัวหนึ่งคือเจ้าทองเหม็นนะ มันก็คงจะเวทนาเจ้าทองหล่อ มันเป็นเจ้าวัดแล้ว มันไม่เคยรังแกเจ้าทองหล่อเลย และเวลาที่เจ้าทองหล่อมากินข้าว ข้าวปลาอาหารที่พระ โดยเฉพาะเจ้าอาวาสท่านวางไว้ให้เนี่ยแมวตัวอื่นก็จะมาแย่งกินแต่พอจ่าฝูงทั้งสองมาเนี่ยจะต้องหลบ ให้จ่าฝูงกินก่อน แล้วเจ้าทองเหม็นก็จะนั่งดูให้เจ้าทองหล่อมันกินก่อน ให้เกียรติ พอเจ้าทองหล่อกินได้พอสมควรแล้วเจ้าทองเหม็นก็เข้ามากินนะ ทั้งสองตัวก็จะคำรามอืมต่อกัน แต่คำรามไปเขาไม่กัดกันละ ทองหล่อก็รู้ตัวละอืมรู้แล้วก็เขาให้เรากินแค่นี้เราก็กินแค่นี้แล้วก็ออกไปหากินอย่างอื่น ส่วนเจ้าทองเหม็นก็กินพอแล้วก็จะหลบขึ้นไปหายไปปล่อยให้ลูกสมุนทั้งหลายมากิน และไม่นานนะครับไม่ถึงครึ่งปี เราทั้งหลายก็ไม่เห็นเจ้าทองหล่ออีกเลย ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าไปไหน เสร็จแล้ว หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน ก็ไม่มีใครเห็นเจ้าทองเหม็นอีกเหมือนกันหายไปเลยจ่าฝูงทั้งสองตัว โยมโสภานะครับโยมโสภานี่เป็นผู้ชายเขาขึ้นไปตัดไม้มา จะทำ ข้าวหลามนะครับขึ้นไปสูงจากตัวกุฏิวัดทั้งหลายนะขึ้นไปตัดไม้ไผ่ เขาก็กลับลงมาเล่าให้ฟังว่าเขาเจองูเหลือมใหญ่เลยท้องป่องเลยคงจะกินอะไรเข้าไปกำลังขย้อนออกมาก็เลยรอดูมันเป็นซากแมว แต่เป็นแมวที่เป็นซากแล้วย่อยแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าแมวตัวนั้นเป็นแมวป่าหรือแมววัด แล้วก็ไม่รู้อีกถ้าเป็นแมววัดนี่จะเป็นเจ้าทองหล่อทองเหม็นหรือตัวอื่น ก็บอกเล่าสู่กันฟัง นะครับ ก็กลายเป็นว่าตำนานของเจ้าทองหล่อแมวเก้าชีวิตผู้แสนทรหด มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาละครับตอนนี้ก็ขอจบตอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กด Thank you ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี